กระทรวงพาณิชย์ออกมายืนยันโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่ 2 ทำได้ไวทำได้จริง เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเกษตรกรพี่น้องทุกๆท่านสามารถเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ปี 2 ได้แล้วค่ะ รายละเอียดข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างไร รวมถึงการช่วยเหลือและการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องตอนนี้ไร่ละ 500 บาทในส่วนของงวดที่ 2 ซึ่งทางรัฐบาลโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ออกมายืนยันว่าจะได้รับไร่ละ 1,000 บาทโดยจะมีการแบ่งจ่ายเป็นไร่ละ 500 ครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทตอนนี้ความชัวร์และความแน่นอนในการยืนยันว่าจะมีการจ่ายต่อในส่วนของงวดที่ 2 จะเป็นอย่างไรวันนี้ Esan Zap มีข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้องทั้งโครงการประกันรายได้ปี 2 ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ จะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องแรกเลยนะคะ คุณผู้ชมก็คือตอนนี้ทางรัฐบาลช่วยชาวนาค่าบริหารจัดการแล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวนะคะ หรือว่าอัตราไร่ละ 500 บาท ตอนนี้โอนให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไปเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ 4,560,000 กว่ารายทั่วประเทศนะคะ คุณผู้ชม แต่ทีนี้ยังมีเกษตรกรบางกลุ่มที่ยังคงไม่ได้รับเงินทางธนาคารธกส.บางส่วนบางพื้นที่บางสาขา ก็ยังคงมีการโอนอย่างต่อเนื่องให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในไร่ละ 500 บาทนะคะ ซึ่งจะมีการโอนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ค่ะ ส่วนหลายๆคนที่สงสัยในส่วนของการจ่ายเงินอัตราไร่ละ 500 บาท งวดที่ 2 จะมีการจ่ายจากทางรัฐบาลจริงหรือเปล่ายืนยันออกมาแล้วนะคะว่าทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ยืนยันจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในงวดที่ 2 จริง แต่วันที่เท่าไหร่ และอยู่ในช่วงเวลาไหน ตอนนี้ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่อง แต่รู้แน่นอนว่าจะมีการจ่ายในงวดที่ 2 จากก่อนปีใหม่หรือตามข่าวที่แจ้งมาว่าวันที่ 20 ธันวาคมหรือไม่ นี่ก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร Esan Zap จะนำเรียนคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ว่าจะมีการจ่ายวันไหนในส่วนของงวดที่ 2 ค่ะ โดยได้รับคำยืนยันจากทางกระทรวงพาณิชย์และนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมายืนยันนะคะว่า ในส่วนของการจ่ายเงินค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพในส่วนของผลผลิตข้าวนะคะคุณผู้ชมในไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่ หรือครัวเรือนไม่เกิน 20,000 บาท ตอนนี้ทางรัฐบาลน่ะเบื้องต้นได้มีการแบ่งจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไปแล้ว อยู่ที่ไร่ละ 500 บาท ครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 10,000 บาท ส่วนอีกงวดที่ 2 จะมีการจ่ายแน่นอน แต่ต้องรอในส่วนของการประกาศการประชุมของนบค.
และการอนุมัติจากทางครม.อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการจ่ายวันที่เท่าไหร่ตอนนี้อาจจะมีข่าวลือมาให้ว่อนว่ามีการจ่ายวันโน้นวันนั่นวันนี้แต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าจะมีการจ่ายวันที่เท่าไหร่แต่ที่แน่ๆคือจ่ายแน่นอนงวดที่2ค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวตอนนี้ในส่วนของการแจ้งปลูกข้าว2ชนิดนะคะรอในส่วนของปลายเดือนธันวาคมนี้จะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวแน่นอนค่ะแต่ว่าต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งรายชื่อมาให้ทางธนาคารธกส.นะคะและก็จะมีเกษตรกรที่บางคนยังไม่ได้รับเงินในงวดที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมว่าจะมีการจ่ายยังไงต้องรอดูหรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารว่าจะมีการจ่ายให้แล้วก็หากเกษตรกรสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้ที่เกษตรอำเภอที่ทางธนาคารธกส.ด้วยเหตุผลอะไรท่านถึงไม่ได้รับเงินเพราะว่าธุรกรรมทางการเงินเราต้องติดต่อเองตามรายละเอียดที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าได้ลงข้อมูลไว้ที่สมุดเล่มเขียวนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่2มาแล้วค่ะซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ได้ออกประกาศทำได้ไวทำได้จริงนะคะแล้วก็มีการรับประกันราคาส่วนต่างและในส่วนของการประกันราคาข้าวมีทั้งชนิดข้าวราคาเป้าหมายแล้วก็ครัวเรือนละไม่เกินกี่ตันนะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ข้าวเปลือกหอมมะลิก็ประกันอยู่ที่ 15,000 บาทเหมือนเดิมไม่เกิน14ตันหรือว่าผลผลิตต่อไร่กิโลกรัมละ360 บาทค่ะในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะประกันราคาอยู่ที่ 14,000 บาทอยู่ที่16ตันแล้วก็ผลผลิตต่อไร่เฉลี่ย445 บาทค่ะข้าวเปลือกเจ้านะคะ 10,000 บาทไม่เกิน30ตันผลเฉลี่ยต่อไร่ก็คือ610 บาทข้าวเปลือกหอมปทุมธานีในส่วนของราคาเป้าหมายประกันไว้อยู่ที่ 11,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน25ไร่ผลผลิตต่อไร่ก็685 บาทข้าวเปลือกเหนียวค่ะประกันราคาอยู่ที่ 12,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน16ตันนะคะแล้วก็ในส่วนของผลผลิตต่อไร่ก็391 บาทค่ะในส่วนของการแจ้งขึ้นทะเบียนปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรเกษตรกรต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขแบบนี้นะคะตั้งแต่วันที่1เมษายน 2563 ถึงวันที่31ตุลาคม 2563 ยกเว้นพี่น้องชาวภาคใต้นะคะวันที่16มิถุนายน 2563 ถึง28กุมภาพันธ์ 2564 แล้วก็ได้รับสิทธิ์ช่วงเก็บเกี่ยวที่แจ้งไว้ในทะเบียนเกษตรกรด้วยค่ะในส่วนของการประกาศราคาเกณฑ์กลางจะมีการประกาศทุกวันจันทร์นะคะ โดยจะมีการประกาศตั้งแต่วันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะและในส่วนของสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกก็คือเก็บข้าวเข้ายุ้งฉางได้เงินเพิ่มมีในส่วนของค่าฝากนะคะบวกอีก 1,500 บาทไม่มียุ้งฉางฝากก็สหกรณ์ค่ะได้ตันละ500 บาทค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารดีๆและก็โครงการประกันรายได้ข้าวปี 2 ในส่วนของทางรัฐบาลช่วยเหลือในส่วนค่าบริหารจัดการแล้วก็พัฒนาคุณภาพข้าวในอัตราไร่ละ 1,000 บาทตอนนี้ทางรัฐบาลมีการแบ่งจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไปแล้วในอัตราไร่ละ500 บาทงวดที่ 1 ก่อนงวดที่ 2 รอติดตามการประชุมรอติดตามการสรุปวันจ่ายมาอีกครั้งหนึ่งและเราก็มาลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะว่างวดที่ 6 จะมีการจ่ายเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าววันไหนอันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในส่วนของประกันรายได้ข้าวปี 2 ทำได้ไวทำได้จริงตามที่ทางรัฐบาลพูดจริงหรือเปล่าร่วมแสดงความคิดเห็นมาในช่องนะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันวันนี้ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมถ้าหากใครที่สงสัยนะคะก็สามารถแจ้งสายด่วนติดต่อกรมการค้าภายในได้ที่1569ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ทางนี้นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook หรือช่องทางต่างๆนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ